This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้ห้องเรียนคำศัพท์กับคำนี้ดี Vocab Class จะขอนำเสนอโค้ดดีจากหนังดัง แต่ว่าเราจะเอามาทำเป็นควิสกันนิดนึงดีกว่านะครับหนุกๆนะครับอ่ะจากโค้ดเหล่านี้คำว่าอะไรที่หายไปนะครับใครดูอยู่ที่ YouTube ตอนนี้นะครับดูสไลด์ตามไปได้ด้วยเลยแต่ว่าถ้าเกิดฟังจากพอดแคสต์แอปต่างๆนะฮะไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมอ่านโจทย์ให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ทั้งโค้ดได้ทั้งคำศัพท์ด้วยนะครับมา missing words กับ MovieWisdom ครับเติมคำในช่องว่างมาที่หนังเรื่องแรกครับหนังโปรดของผมเลยนะครับ Spider-Man Far From Home คำพูดนี้ถูกพูดโดย Quentin Beck หรือว่า Mysterio นะครับเขาบอกว่า don't ever จุดจุดจุด for being the smartest one in the room ไม่ต้องจุดจุดจุดในความฉลาดของตนเองข้อ A ashamed ข้อ B apologize หรือข้อ C brag ไม่ยากนะไม่ยากเอาจริงต่อให้ไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับแต่ถ้ามีความรู้ด้าน grammar อะไรงี้นิดนึงเนี่ยจะตอบได้เลยทันทีนะครับคำเฉลยคือข้อ B ครับ apologize Don't ever apologize for being the smartest one in the room ไม่ต้องขอโทษขอโพยในความฉลาดของตนเองทำไมข้อ A ผิด ashamed อันนี้ไม่ใช่ verb นะครับ don't ever don't จุดจุดจุดตรงนี้ต้องการ verb ครับคือถ้าเกิดจะใช้คำว่า ashamed ต้องบอกว่า don't feel ashamed หรือ don't be ashamed to do something เพราะฉะนั้น ashamed ถึงไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับหรือถ้าสมมุติเกิดจะใช้คำว่า brag โดยความหมายก็คืออยากคุยโม้โอ้อวดว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในฉากนี้ซีนนี้เนาะแต่ถามว่าจะใช้ brag ได้ไหมก็ได้แต่ถ้า brag ต้อง brag about something ไม่ใช่ brag for being something นะครับเห็นไหมถึงบอกว่า grammar บางทีมันช่วยนะมันสำคัญเพราะว่ามันเอาไว้เดาได้ครับเวลาทำข้อสอบเนี่ยต่อให้ไม่เข้าใจความหมายทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรารู้ว่าศัพท์แต่ละตัวหน้าตาอย่างนี้มันควรจะทำหน้าที่แบบนี้ในประโยคเราเดาได้ว่าจะตัดตัวเลือกไหนออกไปบ้างและที่เหลืออยู่ก็คือคำตอบที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะครับ Don't ever apologize for being the smartest one in the room จาก Spider-Man นะครับ หนังเรื่องที่สองครับ นานมากๆแล้วนะเรื่องนี้ Good Will Hunting นะครับ สมัยนั้นเรียกว่าพ่อหนุ่มสองคนนี้แมตต์เดมอนแล้วก็เบนแอฟเฟล็กเพิ่งจะแจ้งเกิดในวงการเลยนะครับคำกล่าวประทับใจจากหนังเรื่องนี้ พูดเอาไว้ว่า some people can't จุดๆ in themselves until someone else จุดๆ in them first คนบางคนจะไม่จุดๆในตนเองจนกว่าจะมีคนอื่นมาจุดๆในตัวเขาซะก่อน ข้อ A confident ข้อ B give หรือข้อ C believe ไม่ยากนะครับ ตอบข้อ C นั่นเองครับ believe in themselves กับ believes in them first believe แรกใช้ base verb ได้เลย แต่ว่า believe ที่สองเนื่องจากประธานเป็น someone else เพราะฉะนั้นต้องเติม s นะครับ คนบางคนเนี่ยจะไม่เชื่อในตัวเองจนกว่าจะมีคนอื่นมาเชื่อในตัวเขาซะก่อน ข้อ A ทำไมผิด ข้อ A ไม่ใช่ verb ครับ สิ่งที่หายไปตรงนี้จากในประโยคคือต้องการ verb คำว่า confident เป็น adjective นะครับ เพราะฉะนั้นผิดแน่นอน อันที่สอง give give in มัน wrong context ครับ ใส่เข้าไปแล้วความหมายผิด เพราะว่า give in มันแปลว่า ยอม ยอมแพ้ ล้มเลิก จะบอกว่า some people can't give in themselves มันไม่ใช่ความหมายที่ถูกต้องและ make sense นะครับ believe in themselves เชื่อในตัวเอง นั่นคือความหมายของโค้ดนี้ที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ สี่ believe believe in something believe in someone ก็แปลว่า เชื่อถือในใครหรืออะไรสักอย่าง แต่ถ้า believe something หรือ believe someone แปลว่าเชื่อ เชื่อแบบยอมรับว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นความจริง ความหมายจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ไปที่หนังเรื่องที่สามครับ เรื่องที่สามนี่ก็นานมากแล้วเหมือนกันนะครับ What a Girl Wants ไม่รู้ว่าเคยดูกันหรือเปล่า ผมเองก็ไม่เคยดูนะเรื่องนี้ แต่โค้ดนี้น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่า Why are you trying so hard to fit in when you were born to จุดจุดจุดทำไมเธอถึงพยายามเหลือเกินนะที่จะแบบกลมกลืนกับคนอื่น ทั้งๆที่เธอเนี่ยเกิดมาเพื่อจุดจุดจุดแท้ๆเลย ข้อ A figure out ข้อ B stand out หรือข้อ C pass out phrasal verb ครับ ใครมีความรู้ phrasal verb นี้ได้เปรียบแน่นอนนะฮะคำตอบคือข้อ B ครับ stand out Why are you trying so hard to fit in when you were born to stand out ทำไมเธอถึงพยายามจะเหมือนคนอื่นทั้งๆที่เธอเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะโดดเด่นเพื่อที่จะแตกต่าง นั่นคือความหมายของ stand out นะครับคำว่า figure out คือแปลว่า ขบคิดจนคิดอะไรออกมาได้ ซึ่งงงๆอ่ะใส่เข้าไปแล้วงงนะครับ หรือว่า pass out ยิ่งงงเข้าไปอีกนะครับ คือ pass out เพราะว่าอะไรครับ เป็นลมนะครับ เธอเกิดมาเพื่อเป็นลมไป เธอเกิดมาเพื่อสลบไป ไม่ใช่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ B stand out หนังเรื่องที่ สี่ ครับ The Lion King คำพูดนี้ราฟิกี้พูดกับซิมบ้านะครับจำได้ไหม Oh yes, the past can hurt, but you can either run from it or จุดจุดจุด from it. ก็จริงอยู่ที่อดีตมันเจ็บปวดนะนะ แต่เราก็ทำได้แค่วิ่งหนีจากมัน หรือไม่ก็จุดจุดจุดจากมันเท่านั้นเอง ข้อ A walk away ข้อ B suffer หรือข้อ C learn อันนี้ไม่ยากเลยนะครับ ตอบข้อ C แน่นอนครับ The past can hurt, but you can either run from it or learn from it. Run from it, learn from it. กับอดีตเนี่ยเราทำได้แค่วิ่งหนีมัน หรือว่าเรียนรู้จากมันนะครับทำไมข้อ A ถึงผิด Walk away walk away from something มันก็จะความหมายเดียวกันกับ run from something นั่นเอง แล้วมันไม่ควรเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันมีคำว่า either or either or คือไม่อย่างนี้ก็ต้องอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยไม่ควรเป็นสิ่งเดียวกันถูกไหมครับ ถ้าเกิดเป็นสิ่งเดียวกันก็ต้องใช้คำว่า and เออ and มันคือเชื่อมโยงสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน แต่ถ้าเกิด either or แปลว่าให้เลือกครับอ่ะเพราะฉะนั้นสองอย่างต้องขัดแย้งหรือตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นการจะบอกว่า either run from it or walk away from it มันคือความหมายเดียวกันนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C either you run from it or you learn from it จาก Lion King ครับ เรื่องที่ ห้า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังคลาสสิกมาก ๆ นะครับ Dead Poets Society ครับ Carpe diem, seize the day, boys, make your lives จุดจุดจุดฉกฉวยวันนี้เอาไว้ซะ อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันจุดจุดจุดครับ ข้อ A safe ข้อ B meaningful และข้อ C extraordinary ตอบข้อ C ครับ seize the day ทำวันนี้ให้มันสุดยอดไปเลย ให้มันวิเศษที่สุด นั่นคือความหมายที่กำลังถูกสื่อสารในคำพูดนี้ในซีนนี้นะครับ อันแรกทำไมถึงผิด Make your life safe อันนี้คือ wrong context ถ้าเกิดจะให้ชีวิตเราปลอดภัยเนี่ย เราไม่ seize the day ครับ เราอยู่เฉยๆ ชีวิตปลอดภัยที่สุดไม่เสี่ยงอะไรเลยนะครับ จริงๆ ข้อ B ก็โอเคนะ meaningful make your lives meaningful แต่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกพูดอยู่ในซีนนี้นะครับ make your lives extraordinary extraordinary นะครับ extraordinary extraordinary ดีออกนิดเดียวถ้าไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ extra ไม่ออก extra ครับ ออกเป็น extra extra or เป็น extra extraordinary คือวิเศษสุดๆ Carpe diem, seize the day, boys, make your lives extraordinary จาก Dead Poets Society ครับ หนังเรื่องที่ หก ครับโอ้โหอันนี้ต้องย้อนยุคไปนานมากๆนะครับ คือผมยังเด็กอยู่เลยเอางี้ดีกว่า นานแค่ไหนคิดดู A Fish Called Wanda นะครับ เจมี่ลีเคอร์ติสยังแบบสาวปิ๊งเฟี้ยวอยู่เลยอ่ะ ชอบประโยคนี้เขาบอกว่า to call you stupid would be จุดจุดจุด to stupid people ถ้าจะให้เรียกคนอย่างแกว่าโง่เนี่ย ก็เท่ากับไปจุดจุดจุดคนโง่เขาน่ะสิ ข้อ A a praise ข้อ B a cheer หรือข้อ C an insult เลือกข้อไหนครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับในการตอบข้อสอบเนี่ย ถ้ามันต้องเลือกแค่อันเดียว ก็น่าจะแปลว่าอันนั้นต้องไม่เหมือนอันอื่นถูกไหม ลองดู สาม ตัวเลือกนี้นะครับ a praise a cheer ความหมายไปในทางเดียวกัน คือเป็นการชื่นชมการให้กำลังใจ แต่ an insult คือการดูถูกเหยียดหยามเป็นการไปว่า เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าข้อนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แล้วมันก็ถูกต้องครับ นั่นคือ to call you stupid would be an insult to stupid people คือถ้าจะให้เรียกคนอย่างแกว่าโง่เนี่ยอุ้ยคนโง่เขาจะโกรธเอานะ คือมันเป็นการดูถูกคือมันยิ่งกว่าโง่อีกอะเออ เพราะฉะนั้น a praise มันคือคำชม a cheer คือการสนับสนุนยกย่องให้กำลังใจ ผิดครับสองอันนั้นบริบทไม่ถูกต้องต้องเป็น an insult ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องที่ เจ็ด ครับ นี่ก็สุดสุดจะคลาสสิก กวาดโกยรางวัลมากมายนะครับ Braveheart ครับเมลกิฟสันในยุคนั้นนี่คือหล่อสุดๆ เท่สุดๆ นะครับ They may take our lives but they will never take our จุดๆๆครับ มันเอาชีวิตเราได้ แต่มันจะเอาจุดๆๆไปจากเราไม่ได้ They'll never take our love They'll never take our body หรือ they'll never take our freedom ไม่ยากเนาะ อันนี้ถ้าเกิดดูหนังมานิดนึงเนี่ยจะพอรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเรียกร้องหรือว่าต่อสู้เพื่อจะได้มาก็คืออิสรภาพครับตอบ freedom They may take our lives but they will never take our freedom หนังเรื่องต่อไปครับ ten things I hate about you ประโยคนี้ดีมากนะครับ Don't let anyone ever make you feel like you don't จุดจุดจุด what you want อย่าให้ใครมาทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่จุดจุดจุดในสิ่งที่เธออยากได้ ข้อ A want ข้อ B care และข้อ C deserve เอาจริงมันเป็นไปได้ทั้ง สาม ตัวเลยนะ แต่ว่าคำตอบคือข้อ C deserve what you want deserve บวกคำนามไปได้เลย ส่วนข้อ B care ต้อง care about จะบอกว่า you don't care what you want อันนี้ผิดทางไวยากรณ์นะครับ แต่ข้อ A มันจะดูสับสนมากเลย Don't let anyone ever make you feel like you don't want what you want มันจะดูงงนะครับ อย่าให้ใครมาทำให้เธอรู้สึกว่า เธอไม่ได้ต้องการสิ่งที่เธอต้องการ มันดูมึนๆเนี่ยข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ you don't deserve แปลว่าสมควรจะได้รับสิ่งที่เราต้องการ หนังเรื่องที่ เก้า หนังเก่าตลอดนะครับ เรื่องนี้ก็นานมากแล้วเหมือนกัน Empire Records โค้ดในหนังประโยคนึงบอกว่า I don't จุดจุดจุด the things I've done but those I did not do ฉันไม่จุดจุดจุดในสิ่งที่ฉันทำลงไป แต่ฉันจุดจุดจุดในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำต่างหาก ข้อ A sorry ข้อ B regret และข้อ C disappoint แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้ามีความรู้เรื่องไวยากรณ์นิดหนึ่งรู้เลยว่ามันมีแค่ข้อเดียวที่ตอบถูก ทั้งความหมายทั้งแกรมมานะครับ นั่นก็คือข้อ B ครับ เพราะว่าถ้าเกิด sorry ต้อง be sorry about หรือ for หรือ to จะบอกว่า I don't sorry the things อันนี้ผิดแน่นอน หรือว่าข้อ C disappoint ก็ไม่ได้ใช้แบบนี้ I don't disappoint the things ก็ไม่ถูกต้องอีกนะครับ ถ้า disappoint ต้องบอกว่า I'm disappointed in something หรือ about หรือ to do something ทั้ง sorry ทั้ง disappoint หรือ disappointed เนี่ยนะครับ มันต้องการ preposition แต่จากประโยคนี้ verb ตัวเดียวที่ว่าไม่ต้องการ preposition เลยครับ verb บวก object ไปได้เลย มันคือ I don't regret the things I've done but those I did not do ฉันไม่เสียใจในสิ่งที่ฉันทำลงไป แต่ฉันจะเสียใจหรือว่าเสียดายกับสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำต่างหาก หนังเรื่องที่ สิบ ครับ Darkest Hour Darkest Hour เป็นเรื่องของวินสตันเชอร์ชิลอดีตนายกรัฐมนตรีผู้โด่งดังของอังกฤษนะครับ You cannot จุดจุดจุด with a tiger when your head is in its mouth แกจะไปจุดจุดจุดอะไรกับเสือในเมื่อหัวของเราเนี่ยอยู่ในปากของมันอย่างนี้ ข้อ A convince ข้อ B persuade หรือข้อ C reason ความหลอกนิดนึงก็คือถ้าสมมติเกิดคุณเห็นว่าอะไรมันหายไปในประโยคเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ต้องเป็น verb ใช่ไหมครับ you cannot verb อะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นพอเราดู สาม ตัวเลือกนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยข้อ C reason มันแปลว่าเหตุผลนี่ว่าเป็นคำนามนี่นาน่าจะตัดออกอันแรกเลย ซึ่งอันนี้โดนหลอกแล้วครับ เพราะที่จริง reason เป็น verb ก็ได้ reason แปลว่าใช้เหตุผลกับใครเรื่องอะไร และข้อนี้คำตอบก็คือ reason ครับ You cannot reason with a tiger when your head is in its mouth ก็คือเราจะไปใช้เหตุผลอะไรกับเสือ ในเมื่อมันกำลังจะขบหัวเราอยู่แล้วเนี่ย reason with someone คือใช้เหตุผลกับใคร ข้อ A ข้อ B ผิดแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่ verb ที่ใช้ with เป็น preposition นะครับ convince someone ไปเลย หรือว่า persuade someone ไปเลย ไม่ต้อง convince with ไม่ต้อง persuade with นะครับ convince คือโน้มน้าวใจ persuade คือพยายามหว่านล้อม จริงๆ สามคำนี้ความหมายไปในทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าแค่คำเดียวเท่านั้นที่เติมลงไปในช่องว่าง แล้วจะทำให้ไม่ผิดแกรมมานะครับ You can't reason with a tiger when your head is in his mouth.
กลับมาที่หนังใหม่ๆกันบ้างนะครับ Black Panther ครับคำกล่าวนี้พูดโดยน้องสาวของพระเอกของเรานะครับ เธอบอกว่า just because something works doesn't mean it can't be จุดๆๆอะไรที่มันใช้การได้ดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะจุดๆๆซะเมื่อไหร่คำอะไรที่หายไปครับ ข้อ A improved ข้อ B imported หรือข้อ C impressive ในเชิง grammar แล้วเนี่ย verb to be ตามด้วยทั้ง สาม อันเนี้ยไม่ผิดเลยนะครับ ก็คือจะเป็น adjective ก็ได้ หรือว่าจะเป็น verb ช่องที่ สาม ก็ได้ แต่โดยความหมายแล้วเนี่ยต้องตอบข้อ A ครับ เพราะว่าโดยความหมายมันคืออะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นไม่ได้ซะเมื่อไหร่ล่ะ Just because something works doesn't mean it cannot be improved. ถ้าบอก imported นี่คือ wrong context ครับ ความหมายผิดเพี้ยนมาก อะไรที่ดีอยู่แล้วไม่ได้แปลว่าเราไม่สามารถจะนำเข้าได้อีกเมื่อไหร่อะไรไม่ใช่แล้ว import export ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ หรือคำว่า impressive ก็คือดีงามน่าประทับใจ อันนี้ก็ผิดบริบทเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อเดียวเลยที่ถูกโดยความหมายของบริบทที่น่าจะเป็นนะครับ ก็คือ improved พัฒนาหรือทำให้ดีขึ้นครับ แล้วมาถึงหนังเรื่องสุดท้ายนะครับ ผมชอบซูเปอร์ฮีโร่ครับซูเปอร์ฮีโร่จะมาบ่อยหน่อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮีโร่กวนตีนเนี่ยชอบมากนะครับเดดพูลครับ แต่คำกล่าวนี้เดดพูลไม่ได้พูดนะครับ แต่ว่าเป็นหญิงตาบอดคนหนึ่งซึ่งเดดพูลไปอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เธอบอกว่า looks aren't จุดๆๆครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันไม่ใช่ หรือมันไม่อะไรสักอย่างหนึ่งคำอะไรที่หายไปครับ A important B real หรือข้อ C everything เอาจริงๆ โดยความหมายตอบอะไรก็ถูกหมดนะครับ แต่ว่าโดยโค้ดแล้วเนี่ยต้องตอบว่า looks aren't everything รูปร่างหน้าตามันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกนะนะครับ แต่จะบอกว่า looks aren't important หรือว่า looks aren't real ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกพูดอยู่ในซีนนี้ของหนังเรื่องนี้นะครับ looks aren't everything และทั้งหมดนั้นก็คือ สิบสอง โค้ดจาก สิบสอง หนังดีๆ และคำพูดดีๆ ที่คุณเอาไปใช้ได้ครับ ทบทวน movie quote ในวันนี้นะครับคำพูดดีๆ จากหนังดีๆ เพื่อเอาไปใช้พูดต่อกันครับ Don't ever apologize for being the smartest one in the room. Some people can't believe in themselves until someone else believes in them first. Why are you trying so hard to fit in when you were born to stand out? The past can hurt, but you can either run from it or learn from it. Carpe diem, seize the day, make your lives extraordinary. To call you stupid would be an insult to stupid people. They may take our lives, but they will never take our freedom. Don't let anyone ever make you feel like you don't deserve what you want. I don't regret the things I've done, but those I did not do.
You cannot reason with a tiger when your head is in his mouth. Just because something works doesn't mean it can't be improved. และสุดท้ายครับ Looks aren't everything. และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สามพันสองร้อยสามสิบสี่ คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือช่องทางปกติในการติดตามฟังรายการของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Apple Podcast Google Podcast Spotify Podbean SoundCloud YouTube หรือว่า Joox ครับ คำนี้ดีวันละโหลครับ สิบสอง คำศัพท์รับไปเลยรายวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ดูวิดีโอดูสไลด์ประกอบไปได้ด้วยทาง YouTube นะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe YouTube Channel ของ The Standard ฝากไปกด follow เอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกคลาสของเรานะครับ และอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ออกแบบไว้สำหรับคนนอนไม่หลับโดยเฉพาะครับ เราก็จะชวนคุณท่องศัพท์กันจนสลบไปข้างหนึ่ง ทุกสุดสัปดาห์กับคำนี้ดี Sleepy เอ เอส เอ็ม อาร์ ครับ ฝึกภาษาอังกฤษกันบนเตียงโดยเฉพาะเลย ใครอยากหลับง่ายขึ้น ใครอยากได้ศัพท์มากขึ้น มาครับ นอนไม่หลับท่องศัพท์กัน ท่องศัพท์จนหลับไปที่นี่ The Standard Podcast นะครับ วันนี้ผมบิ๊กบุญไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.